เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แนวมุง่งตรองต่อหนทางพระรน,นิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวาจดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าทักพอสบายสบาย หลับตาของเราเมาเมาอนอลูกพอสบายสบายไม่ถึงกับเปลือกตาปิดสนิทนะจ๊ะหลับตาค่อนลูกพอสบายสบายคล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะนอนหลับ อย่าไปบีบเปลือกตาอย่าก,กดลุกในตานะจ๊ะหลับตาพอสบายสบายแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของ,ของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวนะ ให้มีความรู้สึกว่าผ่อนคลายตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้าศีรษะลำคอบา่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้าให้ผ่อนคลายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะอย่าให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายของเราเนี่ยมันตึงหรือว่ามันเกร็งนะจ๊ะต้องพ่อนคลาย และก็ะทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสใครกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่องเรื่องการศึกษาเราเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง เหมือนเราอยู่คนเดียวในโลกนะจ๊ะทำใจให้เบิกบานให้แช่มยืนให้สะอาดบริสุทธิ์อ่องใสทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็ รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะในระดับทินเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือโดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นเรานำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุปไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุปไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดกัมเงการกระบ,บาด จุดตัดของเส้นทั้งสองจะเล็กเท่ากับปลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือเรียกว่าศูนยกลางกายฐานที่เจ็ดเรียกว่าศูนยกลางกายฐานที่เจด ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เราจะต้องนำใจมาหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะหรือจำง่ายๆาวาจ่ในบริเวณกลางท้องของเราในระดับที่เรามั่นใจว่าเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ แต่ก็ไม่ต้องถึงกับไปกังวลจนเกินไปว่าเราจะนำใจกลับมาหยุดนิ่งตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดพอดีเป๊ะไหมเอาแค่ว่าให้รู้จักว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็อยู่ที่ตรงนี้ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ส้ากันที่สุดของการมาเกิดเป็นมนุษย์ในแต่ละภพแต่ละชาติโดยเฉพาะชาตินี้เนี่ยเพราะว่านอกจากจะเป็นที่เกิดที่ตายของเราแล้วนยยังเป็นที่หลับที่ตื่นและเป็นตำแหน่งเดียวกัน กับตำแหน่งที่พระสมมาสมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นับประสงค์ไหอพลกไม่ทวนจะเป็นพระสัพพัญญูวุพุทธเจ้าหรือพระปัจเจพรพุทธเจ้าหรือพระอรหันตสาวกทั้งหลายเมื่อท่านเบื่อนายชีวิตการเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารแล้วเนี่ยท่านก็คลายความผูกพันจากทุกสิ่งท่านก็จะทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งแล้วก็นำใจกลับมาหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆอยู่ที่ตรงนี้ที่เดียวใจท่านจะหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้ หยุดอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งท่านเป็นพระอาราหันตสัมมาสัมพุทธเจา้าเป็นพระอาราหันตสาวกใจท่านหยุดนิ่งตรงนี้ตรงทางที่เจ็ดตรงนี้อย่างเดียว พอถูกส่วนใจก็จะตกสูย์เข้าไปสู่ภายในเหมือนหล่นลงมาจากที่สูงไปสู่ที่โล่งกว้างที่ไม่มีข่อเกตแล้วก็จะมีดวงธรรมลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆ ใสเหมือนกับเพชรที่เจริญในแล้วเพชรโลกที่เจริญในแล้วไม่มีตำหนิเลยอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้และแต่กำลังรบรมีที่แต่ละองค์ไม่เท่ากันจะเป็นดวงใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วอย่างน้อยก็ใสเหมือนกับน้ำใสๆ เหมือนน้ำแข็งใสๆบ้างใสเหมือนกระจกคันจองที่เราส่องเอาหน้าบ้างใสเหมือนกระเพชรบ้างหรือ,อยิ่งกว่านั้นนะจ๊ะสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่ว่าใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเป็นคือดูแล้วสบายตาพาสบายใจไม่แสบตาไม่จ้าตาไม่เคืองตาเหมือนเรามองดูดวงอาทิตย์นะจ๊ะจะเป็นดวงใสๆกลมรอบตัวนี่คือธรรมดวงแรก หรือความบริสุทธิ์เบื้องต้นที่ท่านเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรคเป็นจุดเริ่มต้นประดุดปากประตูพระนิพานที่จะนำไปสู่อายตตานิพานดวงธรรมดวงแรกนี้เนี่ย หรือดวงประฐมมรรคนี้จะมาพร้อมกับความสุขที่ยิ่งใหญ่ไม่มีประมานอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตมาพร้อมกับความบริสุทธิ์ของใจที่เกลียงเกลาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ที่จะรู้สึกว่ามีความบริสุทธิ์ความสุขความบริสุทธิ์นี้มาพร้อมกับดวงธรรมดวงแรกนี้นะจ๊ะดวงธรรมมโนปัสสิทธิปทานหรือดวงวัตมมมัคเมื่อธรรมดวงแรกเกิดขึ้นแล้วใจทถึงกันเน่งอย่างเดียว นิ่งไปเรื่อยเลยก็จะเห็นธรรมในธรรมจนกระทั่งเห็นกายในกายแล้วก็เข้าไปถึงกายของพระตถาคตเจ้าคือกายธรรมจะมีลักษณะคล้ายๆกับองค์พระพุทธรูปที่เราเคยเห็น ต่างแต่ว่าสวยงามกว่ามากเพราะว่าประกอบไปด้วยลักษณะหมาบุรุษครบถ้วนทุกประกาศอยู่ในอริยบทสมาธิหันหน้าออกไปทางเดียวกระตัวของเรามีเกตเป็นดอกบัวตูมไม่ใหญ่ไม่เล็ก คล้ายดอกบัวสัตบงกฎตะกะสวยงามมากตั้งอยู่บนจอมกระหม,ม่อมที่สูงนูนซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของลักษณะมหาบุรุษบนประเสียนที่เลียงรายโดยเส้นประศกหรือเส้นผมที่คดเวียนเป็นทักษินาวัดหมุนขวาตามเข็มนาฬิกาอย่างนั้นแหละ กายนี้สวยงามมากงามไม่มีทิฏฐิใสบริสุทธิ์ยิ่งกว่าความใสใดๆในโลกที่พอจะเทียบได้คือรัตนะหรือพวกเพชรนินจินดาอะไรต่างๆจึงเรียกกายในว่าพุทธรัตนะ คือกายของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตเป็นต้นโดยธรรมจักคุคือดวงตาที่เห็นแตกต่างจาก ตามนุษย์ตาทิพตาลูกปพรมหรือตาลูกปพรมคือเห็นได้รอบตัวทั้งอดีตทั้งปัจจุบันและในอนาคตโดยไม่มีอะไรกำบังธรรมจักขุของพระธรรมกายได้กายที่ใสเป็นแก้วเป็นเพชรอย่างนี้เนี่เห็นถึงไหน ท่องก็จะรู้แจ้งถึงนั่นเพราะมีญาณทัศนะเห็นแจ้งก็รู้แจ้งก็จะมาพร้อมๆกันกายนี้แหละเป็นกายที่สำคัญที่ทำให้วิชาทั้งสามบังเกิดขึ้นคือปเพนิวาสาสติญาณ คือความรู้เกี่ยวกับเรื่องการระลึกชาติหนหลังของตัวท่านใดรู้ว่าก่อนที่เราจะมาเกิดนี้เรามาจากไหนเห็นไปตามลำดับเห็นแจ้งพร้อมกว่ารู้แจ้งในเรื่องราวของการเวียนว่ายตายเกิดของตัวเองในวัฏสงสาร บางครั้งก็เกิดในสุคติภพมาตามแบบมนุษย์ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตได้สั่งสมบุญบาร,รมีก็ไปเกิดในสุขติบางชาติประมาทในการดำเนินชีวิตทำแต่บาปอกุศลกรรมก็พลัดไปเกิดในอบาย เห็นการเวียนว่ายตายเกิดของตัวเองในบุเพในวาสานุสยานจากธรรมจักขุของพระธรรมกายและญาณทัศนะจีเป็นเครื่องรู้แจ้งของพระธรรมกายแล้วก็ยังได้ขอถึง วิชาที่สองจุดตูประปัยญาก็นอกจากเห็นการเวียนไหวใจเกิดของตัวเองแล้วก็ยังเห็นการเวียนไหวใจเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลายในภพทั้งสามซึ่งก็มีลักษณะคล้ายๆกับของตัวเองที่เมื่อประมาทในการดำเนินชีวิตก็ไปเอาบอย เมื่อใม่ประมาทในการดำเนินชีวิตก็ไปสู่สุคติเพราะว่าสรัพชีวิตทุกๆชีวิตยังตกอยู่ในภายใต้กฎแห่งกรรมกฎแห่งการกระทำทางกายทางวาจาทางใจไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้แล้วก็มีพบภูมิรองรับทั้งภูมิของอบายนรก มหานรกอุสทธันรกยมมโลกเปรตอสุรกายสติเลจานมนุษย์ที่ปรมรพมบนเวียนกันอยู่อย่างนี้แหละทำให้เกิดความสลดใจเบื่อนหน่ายในการเวียนว่ายได้เกิดก็คิดที่จะหลุดจะพ้นจากภพทั้งสาม าชีวิตในสังสารวัฏไม่ปลอดภัยดังกล่าวใจของท่านก็จะนิ่งดิ่งอย่างเดียวโดยไม่มีอะไรเหนี่ยวลังก็เข้าถึงวิชาที่สามคืออัศวคยาญาตกลั่นจิตกลั่นใจกลั่นธาตุกลั่นธรรมเห็นจำคิดรูด้เนี่ยให้สะอาดบริสุทธิ์ จะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายแเกิดได้เข้าถึงกายธรรมอรัตผลกายธรรมอรันตสัมมาสัมพุทธเจ้าวิชาทั้งสามนี้เกิดขึ้นเมือ่อได้บรรลุกลายธรรมที่มีอยู่ในกายของทุกคน ในร่างกายของมนุษย์ทุกคนรวมทั้งผู้รู้เก่าแก่ดั้งเดิมคือพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าดังกล่าวนั้นเพราะฉะนั้นคำตรัสที่พระองค์ตัดไว้ว่าเมื่อผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพระตถาคตเจ้าก็คือวันใดที่ใจเรากลับมาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตกส่วนแล้วก็ตกศูนย์ก็ไปสู่ภายในเห็นธรรมดวงแรกดังกล่าวเป็นดวงใสๆไม่ช้าก,ก็จะเข้าถึงพระตถาคตเจ้ากพระธรรมกายดังกล่าวนั่นแหละซึ่งมีตั้งแต่กายธรรมโตทภูกายธรรมโสดาบันกายธรรมปสิกิตาการมีกายธรรม,พ,าามพระนาคามีและก็กายธรรมพระอรหันต ซ่อนๆกันอยู่ภายในต่าง่ว่าที่ผ่านมานเราไม่ได้รู้ไม่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่รู้หรือรู้ว่าตัวเองยังไม่รู้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปสวงหาความรู้อย่างไร ชีวิตจึงเลื่อนลอยสเปสะปะเหมือนกองสะวะที่ลอยไปตามน้ำจึงไม่ได้ความทุกข์ทรมานของชีวิตเพราะฉะนั้นโลกุบัติกาแก้วทุกทุกคนผู้มีบุญจะต้องใช้วันเวลาที่มีจำกัดในช่วงที่เราได้ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง วิงกะว,วัดมาบวชเป็นอุบาสิกาแก่ันนี้แสวงหาธรรมภายในให้ได้ไอ้ก็ถึงดวงธรรมภายในไอ้ก็ถึงพระธรรมกายในตัวจริงจะได้ชื่อว่าไม่ประมาทในการเดินเหมือนชีวิตสมกับเป็นผู้มีบุญจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนา ได้มาบวชเป็นอุบาสิกาแก้วหนอออนได้ฟังธรรมในปฏิบัติธรรมจนมีประสบาการณ์ภายในนี้แหละดังนั้นเราจะต้องทำใจใ,ให้หยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดในการนำใจเนี่ยกลับมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้กำหนดบริกรรมมณีมิตรขึ้นมาในใ,นใจ ให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรานะจ๊ะเรานึกถึงของใสๆจะเป็นเพชรสักเม็ดหนึ่งหรือก้อนน้ำแข็งใสๆที่กลมครอบตัวเหมือนดวงแก้วเป็นดวงใสๆ โดยนึกอย่างเบาเบาสบายสบายแล้วก็ผ่อนคลายไม่เพ่งไม่จ้องแค่ค่อยๆประคองใจค่อยๆนึกไปอย่างเบาๆสบายสบายนึกถึงดวงใสๆ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วใหญ่ขนาดไหนก็ได้เท่าที่ใจเราชอบแต่ต้องนึกอย่างเบาๆสบายๆใจเย็นเย็นนึกอย่างสบายๆคล้ายๆกับ เรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยที่เราเคยเห็นเจนเราเคยเห็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวแล้วก็สักแต่ว่าดูสักแต่ว่าเห็นให้ทำอาการคกล้ๆอย่างนั้นนะจ๊ะอย่าไปเพ่งอย่าไปจ้อง อย่าไปตั้งใจเกินไปตั้งค่อยๆนึกอย่างนั้นอย่างเบาๆสบายๆผ่อนคลายใจเย็นยๆร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาๆ อย่างสม่ำเสมอไม่เร็วไม่ช้านักโดยให้เสียงของคำภาวนาะเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อนดังออกมาจากในกลางท้องของเราประหนึ่งว่าเสียงนี้มาจากอายตนะนิพพานแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แปลงแห่งของผู้ที่มีอนุภาพอันไม่มีประมาณนะมกรันจิตกรันใจก็เราให้ใสๆสผ่านกลางกายของเรากั่นบริกรรมมานิมิตรที่เรานึกอย่างนิ่งๆน,นุ่มนมเบาเบาเป็นดวงใสๆ เราคองใจด้ริการภาวนาว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังทุกครั้งที่เราภาวนาสัมมาอรหังเราก็จะต้องตรึกนึกถึงดวงใสใจหยุดนิ่ง นุ่มๆเบาๆอยู่ที่กลางดวงใสๆอย่างสบายๆแล้วก็ผ่อนคลายใจเย็นๆสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง ค่อยๆประครับประคองใจกันไปได้จ้ะเ mm hmm. ช้านี้อากาศกำลังสดชื่นแจ่มใสเย็นสบายเห mm hmm. มาะสมต่อลูกทุกคนผู้มีบุญจะได้ประกอบความเพียรให้กันค่ะอย่างถูกหลักวิชา mm hmm. ก็ให้ตั้งอกตั้งใจประครับประคองใจกันไปให้หยุดนิ่ง mm hmm. ขอให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจในการเข้าถึงพระธรรมกายในตัวทุกๆคนนะลูกนาะต่างคนต่างนั่งกันไปเอ,เอียบนะจ๊ะ